สวัสดีครับกินกับอาร์ตครับวันนี้กินกับอาร์ตจะปามากิน ขนมเส้นน้ำเงี้ยวนะครับเป็นของภาคเหนือนะครับ เนี่ยผมจึงพอสีสันน่ากินแล้วครับ นี่ครับ นี่ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ นี่ครับ สดสดฮ้อนๆเลยครับผมนี่ก็มี อ่ามีถั่วงอกนะครับเนาะแล้วก็มีอ่าหอมเจียวแล้วก็มีพริกขั่วนะครับหอมๆเลยนะครับ นี่ครับ มาดูนะครับ มาพี่น้องครับเอาข้าวเอาน้ำมากินด้วยกันครับผม มาครับพี่น้องครับ มามากินขนมเส้นน้ำเงี้ยวด้วยกันครับเอาข้าวเอาน้ำมากินด้วยกันเด้อครับผม นี่ครับ มี ถั่วงอกเลยนะครับนี่หอมเจียว กับพริกขั่วนะครับหอมๆเลยครับมาใส่ลงไปครับ นี่ครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวขนมเส้นนะครับภาคเหนือห้องว่าขนมเส้นนะครับ นี่ครับพริกนี่ก็จะเอากับก็ได้หรือว่าจะเอาใส่ลงเข้าไปในถ้วยขนมจีนเลยก็ได้นะครับ นี่ครับใส่ หอมเจียวลงไปเลยนะครับ นี่ มา คนครับ หอมมากเลยครับอยากให้กินเข้าไปในกล้อง <laughs> ปีปีได้ ได้กินกันเลยนะครับหอมนะครับ นี่ครับ นี่ครับจิ้มพอน้ำก่อนครับน้ำเงี้ยวครับ อืม อร่อยมากเลยครับ นี่ครับ มา เอาข้าวน้ำมากินด้วยกันเด้อครับพี่น้อง อืม สุดยอดครับ เมื่อนั้น กินเตี้ยหนึ่งนะครับเนาะ บักคลำได้กินมันปกติกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ครับ อือหือ ครับ ครับถั่วงอกลงไปครับ อือหือ มีก้อนเลือดนะครับเนาะมี หมูเป็นชิ้นกับมีมีกระดูกหมูนะครับเนาะ นี่ครับ และหมูสับนะครับ แต่ละแต่ละพื้นที่แต่ละไอ้ ท้องถิ่นจะบ่เหมือนกันน้ำงิ้วก็คือน้ำงิ้วเหมือนกันอยู่แต่ว่า อ่าพริกนะครับเนาะพริกเครื่องแกงพริกขั่วของเปิ้นนะครับบางที่จะบ่เหมือนจะบ่เหมือนกันแทบจะบ่เหมือนกันเลยนะครับเนาะ อืม ครับ ไปตามเลยก้อนเดือนครับ นี่ก็มีพริกนะครับ ครับ ใส่เพิ่มนะครับถั่วงอก ต่อไปพริกครับ อืม อืม เชื่อครับ นี่ครับ มาครับ คำโอโอ อืม อร่อยกลมกลมมากเลยครับเข้มข้นมากเลยครับ อ่ะ นี่นะครับผม ที่มาของคำว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับนี่คือดอกเงี้ยวนะครับเนาะ นี่นะครับดูกล้องครับ นี่ครับเปิดเอามาใส่ในน้ำ น้ำขนมเส้นนะครับเนาะ งึดงึดรสกินเข้าไปรสชาติมันจะอ่างึดงึดงึดอ่าลื่นๆน้อยนึงนะครับรสชาติของดอกงิ้วนี่นะครับ อืม บางต้นก็สูงนะครับแต่ส่วนมากต้นงิ้วเนี่ยจะสูง สูงเหมือนกันหมดกูต้นเลยนะครับ ตีตีไปหันมาเนาะ นี่ครับ ตำเลยก้อนเลือดครับ อืม แต่ละภาคแต่ละท้องถิ่นก็แตกต่างกันไปนะครับเนาะอย่างภาคเหนือนี่ก็ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ นี่ครับคำโอโอมา อืม มา ทำด้วยทองออกครับ อือหือ นี่ครับ นี่ครับ อืม รสชาติ เข้มข้นแต่พริกพริกเครื่องของอ่า ที่ใส่ลงไปคั่วก่อนนะครับที่น้ำเงี้ยวนะครับ อืม ช่วงนี้อากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ พี่ๆทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันตัวเองนะครับ นี่ครับบึด จะว่าหนาวแต่กับบ่บ่หนาวนะครับเนาะบึดหนาวบึดร้อนตัวนี้ครับบาง ตอนวันนั้นตอนเจ้ากับฝนก็ตกลงมานะครับ ปีใหม่นี่สิ้นปีนี้ไปเข้าดาวกันที่ไหนก็ เชิญชวนกันตัวนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปช่องทาง YouTube กินกับอาร์ตนะครับขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามตัวนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ